ไปต่อไปแล้วแสดงว่ามีภาพให้ดูเหรอไปดูกันวึบ เอ้ยโย แบบนี้ผมเลี้ยงมาถูกทางแล้วเหรอพวกคุณ เกมนี้เป็นเกมที่มีเนื้อหาหลักเต็มไปด้วย dark joke ถึงเนื้อหาจะไม่ได้มีอะไรแต่มีการพูดถึงเรื่องทางเพศและยาซึ่งเป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่อายุไม่ถึง15เลยแม้แต่น้อยดังนั้นคนที่อายุไม่ถึง15ขอให้งดการเล่นอย่างเด็ดขาด อ้าวได้ยินกันแล้วใช่ไหมผู้คนอายุไม่ถึง15ที่อยู่ใน channel นี้อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ปิดคลิปนี้ไปแต่โดยดีซะ โอเคค่ะฉันคือผู้หญิงโรคจิตอายุ15ขึ้นไปค่ะ แต่เป็นผู้ชายนะ สวัสดีครับผมนา Flyingseal ที่เป็นผู้ชายโรคจิตอายุ15ขึ้นไปครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seitenshi Puikyua Ikusei Keikaku Yami หรือแปลเป็นภาษาไทยนะครับแผนการเลี้ยงดูนางฟ้าศักดิ์สิทธิ์พุยเคียววงเล็บความมืดคือคำว่าพุยเคียวเนี่ยครับผมว่าน่าจะเอามาจากคำว่าพลีเคียวเนาะพิตตี้เคียวอะครับมีใครเคยดูมั่งอนิเมะสาวน้อยเวทมนต์ซึ่งผมไม่ได้ดู และเนื้อหาของเกมนี้นะครับเท่าที่ผมรู้มาก็คือดูเหมือนจะเป็นการ พยายามทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ แล้วดูจากคำเตือนเมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นเกมที่กลุ่มเป้าหมายคือผู้หญิงหมายความว่าจะต้องเป็นการเลี้ยงดูผู้ชายให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์อย่างนั้นเหรอถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนื้อหามันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าการให้ผู้ชายเป็นสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยนะ แถมมันยังวงเล็บเอาไว้ด้วยว่า ความมืด ไหนจะยังคำเตือนเมื่อก่อนหน้านี้อีกผมไม่แน่ใจแล้วเนี่ยว่ามันจะโหดร้ายอะไรแค่ไหนเอาเป็นว่า ไปดูกันเลยดีกว่าครับไป กดเริ่ม ปีศักดิ์สิทธิ์ที่ 2023 เดือนธันวาคมวันที่ 4 อากาศแจ่มใส ถ้าเกิดเป็นเงินแล้วก็มีอยู่มากมาย ฉันน่ะก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มทำตามงานอดิเรก มีอะไรที่แบบมืดมนเป็นการเลี้ยงสาวน้อยเวทมนต์เหรอครับ โอ้โหชัดเจนนี่ดูแล้วน่าจะเป็นพ่อหนุ่มปะเนี่ย ใช่ไหมชัดเจนแล้วเปล่าว่าผู้ชาย โอ้ เธอน่ะบอกกับการเป็นพุยเคียวนะ แล้วก็ดวงตาของฉันน่ะไม่ผิดพลาดแน่ๆอ๋อมันก็ฉายคำพูดนี้ซ้ำๆเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะแบบวนไปวนมาอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ ด้านซ้ายบนคนมาใหม่ที่เป็นที่คาดหวังว่าแต่นี่มันอะไรเนี่ยเงิน อ๋อเก็บ มันสามารถเก็บได้ เอ๊ะแล้วนี่คือเราอยู่ที่ไหนอะมันไม่บอกอะไรเลยอะนี่คืออะไรเนี่ย นี่จะเป็นการลบข้อมูลกลางคันถูกต้องแล้วหรือเปล่าคอลเลคชันแอบมองจะไม่หายไปได้โปรดวางใจเอ๊ะ มันมีแอบมองอะไรด้วยอะ cancel ไปก่อน เอ๊ะมันมีคำพูดด้านล่างด้วยครับตรงเหนือที่แบบตัวเลือกเนี่ยเนาะ รีบๆจบทีได้หรือเปล่านะคือเหมือนมาแบบไม่ได้เต็มใจหรือเปล่านะแล้วที่กดผมเก็บไปก่อนแล้วก็เก็บ
เก็บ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 
โอ้ level up เอ๊ะทำไมมัน level up แล้วมืดลงอ่ะ เอ๊ะตอนนี้ setting มีอะไรปกติหรือเปล่านะปกติไม่ได้มีอะไร ครองโลกงั้นเหรอ เอ๊ะอะไร ครองโลกอะแฮม การทำเพื่อสันติภาพของโลกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความน่ารักของเธอนะ เราเป็นตัวเอกหญิงที่พยายามจะเลี้ยงดูให้ผู้ชายเป็นสาวน้อยเวทมนต์จริงๆแล้วล่ะดูท่าเอาเป็นว่าพวกนี้เก็บให้หมดเลยโอ้ เมื่อกี้ความโลภกำลังขัดแย้งอยู่ในตัวของเด็กใหม่ เอ๋เมื่อกี้คือเหมือนเราเป็นการคลิกเงินเปล่าครับ แล้วข้อความตรงซ้ายบนก็เปลี่ยนไปด้วยอะนามิตะชินจิน คนหน้าใหม่ที่ดูถูกกันงั้นเหรอ เอ๊ะผมยังไม่เข้าใจความหมายเลยอะว่าอะไรเป็นอะไรอะเอ๊ะแล้วคือเหมือนตอนนี้ต้องเลือกเลยหรือเปล่านะ อันนี้ตัวอักษรอ่านยากจัง ชมหรือเปล่านะ ไหนลองดูสิ เอ๊ะ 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 จุนบิจูกำลังเตรียมตัวอยู่ ไว้ level up แล้วค่อยดูใหม่นะ เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอะคอลเลกชัน ยังเป็นความลับ คอลเลกชันการแอบมอง อ๋อ เป็นความลับ เป็นความลับ เอ๊ะหมายความว่าเราจะแบบ ค่อยๆเห็นอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ เอ๊ะ งั้นเอาใหม่กลับไปเลี้ยงดูใหม่ ตอนนี้มีความเกิดความโลภขึ้นมา เก็บไปเก็บไปเงิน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  level up level up นี่จะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันนะข้อความข้างล่างเปลี่ยนอีกแล้ว เธอเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะ อะไรที่มันน่ารักงั้นเหรอ ความลับ <laughs> คลิกรัวๆไปคลิกรัวๆไป ซ้ายบนก็เปลี่ยนไปแล้วเลเวล3คนหน้าใหม่ที่กำลังอาย เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป ฮะ ปาจิเคียวชินจิน ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรปาจินี่ปาจิงโกะหรือเปล่านะ แบบคือเราให้เงินมากไปจนไปติดปาจิงโกะเหรอ ไม่แน่ใจครับเอาเป็นว่าเราลองให้ไปเรื่อยๆนะว่าจะเป็นยังไง ว่าแต่เรา level up แล้วนะขอเข้าไปชมหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรเพิ่ม ชมกำลังเตรียมตัวอยู่ยังไม่เห็นมีอะไรเลยอะแล้วในคอลเลกชันมีอะไรป่ะ มันก็ยังไม่อัปเดตอะแสดงว่าผมต้องกดไปเรื่อยๆเนาะเพราะงั้นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันปะโอ้หัวใจมันเต็ม เซนโนโนชินจิน คนหน้าใหม่ที่ถูกล้างสมองเหรอ ข้อความข้างล่างบอกว่าหัวมันเริ่มที่จะเหม่อขึ้นมาแล้ว เอ เป็นยังไงบ้างนะไหนดูสิ นี่จะเป็นการยืนยันผลของการฝึกถูกต้องแล้วหรือเปล่า โอเค นี่ ฉันก็คิดขึ้นมาน่ะนะ ว่าพุยเคียวนะมันเป็นแฟนตาซี มันไม่ใช่อะไรที่น่าจะมุ่งหน้าไปหาจริงๆ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ผุปี๊บเคียวนะ หมายถึงพุยเคียว เอ๊ะอันนี้มันน่าจะเป็นหลอชื่อจริงพลีเคียวหรือเปล่านะ มันก็เหมือนกันนะ มันไม่ใช่นะ ตรงไหนกันเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้อยู่หรอกนะ แต่นี่มันไปไม่ถึงขั้นพุยเคียวที่เราวาดฝันเอาไว้เลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ การเลี้ยงดูพุยเคียวไม่สำเร็จ แล้วก็เสื้อเขียนไว้ว่า ชาติหน้านี่แหละ พุยเคียว เอ๊ะหมายความว่าเราให้แบบให้ของแบบครึ่งกลางไปทั้งหัวใจสองฝั่งมันก็เลยแบบ ไม่สุดทางไหนสักทางหรือเปล่านะ แบบนี้ต้องเล่นใหม่เหรอ เอาใหม่อีกรอบครับเอาใหม่อีกรอบครับเมื่อกี้ไม่สำเร็จแล้วเอาใหม่เอาใหม่ดูท่าทางมันของมันเกี่ยวจริงๆด้วยอ่ะงั้นคราวนี้เราลองให้หัวใจสีฟ้าไหม ให้แต่ของสีฟ้าอ่ะหัวใจสีฟ้าได้มาอันหนึ่งแล้วโอ้พอขึ้นหัวใจมาสองอันแล้วมันแบบสีฟ้าใหญ่เลยอ่ะ คำพูดด้านล่างหนวกหูชะมัดเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวทำไมให้หัวใจสีฟ้าแล้วมันหยาบคายจังวะ เอ๊ะกลายเป็น คนหน้าใหม่สีชมพูเลเวล3อยากจะไปเล่นกับมารุมารุจังเอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงได้หยาบคายกับเราเพราะให้สีฟ้าไปเนี่ยลองกดไปเรื่อยลองกดไปเรื่อยมันจะเป็นอะไรใหม่ เป็น เลเวล4คนหน้าใหม่ นักฟันแล้วทิ้ง เอ๊ะ คำพูดด้านล่าง จะไอคนด้านไหนมันก็แหกขาให้กันง่ายไปแล้ววงเล็บหา เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมหัวใจสีฟ้าแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะ ไหนชมได้ไหมโอ้ น่ารักน่ารักเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หัวใจสีฟ้าแล้วทำไมกลายเป็นอย่างเงี้ย เพราะแต่ไหนๆเราก็ให้มาแล้วให้ไปให้สุดแล้วกัน หรือว่า Life is beautiful จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงใต้เลเวล คนหน้าใหม่ที่เข้าใจถ่องแท้ อะไรมันบรรลุถึงสัจธรรมเหรอไปดูดิเป็นยังไงไป อย่างกับว่าพักนี้ทำตัวน่าสงสัยจังเลยนะ การเลี้ยงดูผิดพลาดแล้วหรือเปล่านะตึง ฉัน เอ๊ะอะไรเนี่ยกลายเป็นพุยเคียว มีเลือดผุดขึ้นมาที่ตานะ นี่เราพลาดไปตรงไหนกันนะวงเล็บหา เอ๊ะ ฉันจะกลายเป็นพุยเคียวเอ๊ะการเลี้ยงดูล้มเหลวอีกแล้ว แล้วอันล่าง ว่าเขอาเตะไทโหหรือเปล่านะ จับกุมเพราะมีเหตุผลเหรอ หมายความว่าไงคือดูจากคำพูดแล้วที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเราไปเลี้ยงดูอะไรมันผิดพลาดแล้วทำให้มันกลายเป็นนักฟันแล้วทิ้งไม่รู้มันเปลือยอยู่หรือเปล่าเนี่ยแล้วแบบถูกตำรวจไล่จับมันเกิดอะไรขึ้นวะแบบเกมมันแอบสแต็กมากเลยอะ เอาเป็นว่าเราลองเปลี่ยนวิธีเลี้ยงดูแล้วกันครับเมื่อกี้ หัวใจด้านซ้ายมันดูไม่ work อะเอาเป็นว่าคราวนี้ลองให้หัวใจสีชมพูด้านขวาไปรัวๆแล้วกันสีชมพูครับสีชมพูไปอัพไหม คนหน้าใหม่ที่สงสัยแล้วไปต่อไปแล้วแสดงว่ามีภาพให้ดูเหรอไปดูกันวึบ เอ้ยโย แบบนี้ผมเลี้ยงมาถูกทางแล้วเหรอพวกคุณ ไปต่อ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 แสดงว่าหัวใจสีชมพูเท่ากับของดี level up อีกแล้ว คนหน้าใหม่ที่เขินอาย มีของให้ดูด้วยเอยโย เรามาถูกทางแล้วล่ะจะต้องเป็น Puikyua ที่ดีได้แน่ๆพ่อหนุ่มเอาอีกเอาอีกสีชมพูสีชมพูหัวใจสีชมพูคนหน้าใหม่ที่ถูกล้างสมองเอ้ยแต่ว่ายังไม่อัปเดตฮะงั้นก็กดไปอีกกดไปอีกข้อความตรงกลางจอความฝันของฉันสมัยเด็กๆเนี่ยก็คือ Puikyua ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะ เอ๊ะอันนี้มันเหมือนจะเป็นข้อความของเราอะเนาะตรงกลางจอเพราะอย่างนั้น มันจะเป็นการแบบพยายามให้ ตัวผู้ชายมาสืบสานความฝันของเราแทนกันเหรออ๋อเลเวล 4ละคนหน้าใหม่ที่อยู่ระหว่างการฝึกฝนข้อความกลางจอแต่ว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้กันนะเอ๊ะมีภาพอะไรอัปเดตไหมเอยโย จะพยายามยิ่งขึ้นนะแล้วก็อีโมจิแล้วก็ตัวอักษรที่ตัวสันติภาพของโลก เอ๊ะมันปลดล็อกเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรอย่างอื่นไหมเนี่ยขอส่องหน่อยได้ไหมโอ้โห เริ่มมีความเหมาะสมแต่ว่าอย่างอื่นก็ยัง มีให้ปลดล็อกอีกเยอะอยู่นะลองดูไปหัวใจอันนี้ครบก่อน ตอนนี้เราไปหัวใจสีชมพูเนาะเอาอีกเอาอีกเอาอีกผมสงสัยข้อความตรงกลางจอมากเลยอะทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ตัวเองมันจะต้องมีอำนาจเงินป่ะนะมันถึงจะทำแบบนี้ได้ ลืมตาตื่นข้อความซ้ายบนคนหน้าใหม่ที่ลืมตาตื่นตรงกลางก็เขียนว่าลืมตาตื่นเหมือนกัน แล้วก็อักษรซ้ายล่างหน้าที่นี้เนี่ย มีแค่ผมเท่านั้นที่ทำได้คือมันถูกล้างสมองจนเพี้ยนไปแล้วนี่หว่าไปดูกัน ไปดูผลลัพธ์ จังหวะที่วันเวลาผ่านไปได้สักพักหลังจากที่ได้พบกับเขา ผมรู้ตัวแล้วครับ พอได้ฝึกพิเศษกับคุณและมุมมองในชีวิตมันก็ได้เปลี่ยนไปครับ ผมเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มั่งมี ของส่วนใหญ่เนี่ยซื้อได้ด้วยเงินแท้ๆถ้าอย่างนั้น ของที่ผมไม่ได้มาเนี่ยมันเยอะจนเกินไปก็มันเงินเนี่ยไม่มีนี่นะผมเคยคิดแบบนั้น แต่ว่าของที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินเนี่ยมันมีเยอะยิ่งกว่าที่คิดสินะครับ อย่างความบริสุทธิ์งั้นเหรอความบริสุทธิ์ในความหมายไหน ตัวสื่อสีชมพูนี่น่าจะเป็นเราหรือเปล่านะ อย่ามาพูดล้อเล่นกันสิครับวงเล็บขำ ความสุขนี่มันอะไรกันนะ คนเราน่ะจะมีความสุขได้หรือเปล่ามันเป็นที่กำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่วินาทีที่เกิดมาเธอคิดแบบนั้นหรือเปล่า ในความหมายกว้างๆแล้วมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับหมายความว่าคือจะเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยหรือเปล่านะ ความสุขเล็กๆถ้าอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีอะไรเลย ผมอยากจะให้ความสำคัญกับมันครับ อยากจะเห็นใบหน้านี้ ฉันเป็นคนเลี้ยงดูเขามา พอได้พบกับฉันและผ่านการฝึกฝนมา คงเป็นเพราะมีหลายๆส่วนที่บิดเบี้ยวไปเอ๊ะอันนี้คำพูดเราหรือเปล่าทำไมแล้วสีชมพูเป็นคำพูดใครอ่ะ แต่ว่าเธอน่ะตอนนี้กำลังเปล่งประกายอยู่ ร่างนั้นน่ะมันคือพุยเคียวที่ฉันเฝ้าฝันถึงโดยสมบูรณ์ แต่ว่าเรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อนเถอะ เงินนี่เนี่ยมันออกมาจากไหนงั้นเหรอครับ โอ้เงียบเลย เธอเนี่ยคงจะรู้ตัวแล้วงั้นสินะเอ๊ะหรือว่าสีชมพูเป็นคำพูดเราเหรอถูกแล้วแต่ว่าแบบบทความคิดอย่างเงี้ยมันจะไม่มีสีแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันจะฟังดู make sense นะมันแบบมันรู้ว่าตัวละครสองตัวกำลังคุยกันอยู่อ่ะ มันก็พอเดาได้ครับ เงินนี่เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ได้มาด้วยวิธีดีๆ ฉันเคยคิดว่าขอแค่มีเงินก็พอ แต่ว่า ดีจริงๆนะที่ได้เจอกับเธอนะ ขอบคุณนะที่ทำให้ความฝันของฉันได้กลายเป็นจริง สิ่งที่ฉันอยากเห็นน่ะ สิ่งที่ฉันต้องการน่ะ สิ่งที่ไม่ว่าจะทำยังไงฉันก็ไม่มีทางได้มาน่ะ มันคือประกายที่เธอกำลังเปล่งออกมาในตอนนี้ ฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องบอกลากับเธอ ขอบใจนะแล้วก็ลาก่อนผุยเคียวของฉัน กลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ ไอ้คำที่ว่าเงินที่ได้มาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องไม่ดีนี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย แผนการเลี้ยงดูผุยเขียววงเล็บสมบูรณ์ ขอบคุณที่เล่นแล้วก็ขึ้นเครดิตรัวๆอ๋อ ทำให้ความฝันเป็นจริงได้แล้วแต่ว่าเรายังเหลือภาพที่ไม่เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างหรือเปล่า ผมขอดูตรงนี้ก่อนมันปลดล็อกหมดแล้วเหรอ ผมว่ามันยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันยังมีอีกเนี่ย เดี๋ยวต้องไล่ปลดดูแล้วล่ะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ง่ายชะมัด <laughs> อ๋อผมว่าผมเก็ตละ ไอ ภาพที่ได้ผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับชื่อตัวซ้ายบนนะครับ อันนี้มันเป็นคนหน้าใหม่ที่ดูถูกกันอยู่อะเมื่อกี้มันบอกว่าง่ายจังนะ มันอ้อนมันน่าโดนมากเลยอะคุณ โอเคผมว่าผมเข้าใจเงื่อนไขในการไล่ปลดล็อกรูปแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันต้องผสมอะไรกับอะไรถึงจะได้อันที่มันยังไม่ครบอ่ะเนาะเอาว่าเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันครับปาจิเคียวใช่แบบเด็กใหม่ที่ติดปาจิโกะหรือเปล่านะไหนไปดูดิ ฮะ อะไรเนี่ย จะละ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 มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเสียงแบบอันนี้หรือเปล่าครับมันเป็นเหมือนนั่งอยู่บนเก้าอี้ปาจิงโกะแล้วแบบมี ปาจิงโกะแบบลูกปาจิงโกะมันไหลออกมาหรือเปล่านะโอเคแสดงว่าแปลถูกแล้วเนาะคนหน้าใหม่สีชมพูไหน เฮ้ภายในสมอง ชอบเด็กผู้หญิงน่ารัก โอ้นอกจากนั้นมันมีตัวหนังสืออะไรที่อ่านไม่รู้เรื่องเต็มไปหมดเลยอันนี้มันคือเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิดหรือเปล่าเนี่ยไปดูต่อโอเคหัวใจฟ้าสี่อันไหนชมสิน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆอ๋ออันนี้เคยได้แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหัวใจสีฟ้า5อันมันก็จะฉากจบเดิมแล้วนะแต่ว่าขอลองดูก่อนแล้วกันครับไหนๆก็มา4อันแล้วเนาะคนหน้าใหม่ที่เข้าใจถ่องแท้ โอ้อะไรเนี่ย เข้าใจถ่องแท้เปิดกันเถอะตรงซ้ายบนสุดเลยมันอ่านไม่ออกอะ แล้วก็ตรงนิ้วให้เห็นไม่ได้หรอกนะอะไรเนี่ยแค่ลิ้นเนี่ยนะรูทคนไม่ดีมาครบแล้วก็น่าจะเหลือรูทแบบสาวน้อยเวทมนต์ที่ผมน่าจะลืมคลิกไปหรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เพราะอันนี้มันน่าจะไปฉากจบเดิมเนาะโอเคผลลัพธ์เป็นอย่างที่คิดก็คือเหมือนเพี้ยนไปเรียบร้อย ฉันจะกลายเป็นพุยเคียวคราวนี้เอาใจชมพูไปรัวๆใจชมพูไปใจชมพูไปโอเค มาถูกทางอันที่สองเขินอาย อันที่สามถูกล้างสมอง โอ้ โอ้ นี่สินะการล้างสมอง มันเริ่มขึ้นแล้วสินะการที่จะเข้าถึงการเป็นสาวน้อยเวทมนต์อย่างนี้นี่เองจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ต้องทำแบบนั้นอย่างนั้นสินะเลเวล4อยู่ระหว่างการฝึก อันนี้ที่คุณเคยว่าแต่ผมขาดอะไรเนี่ยเด็กใหม่ที่ลืมตาตื่นดูภาพ โอ้โห เริ่มเล่นกล้องว่ะ ครบเลยหรือเปล่าเนี่ย ครบแล้วเรียบร้อยครับ เราเก็บ CG ครบแล้วเนาะแล้วก็ผมอยากจะเรียบเรียงเนื้อเรื่องหน่อยอะเพราะว่าผมไม่แน่ใจ ตอนแรกมันงงอะเนาะว่าแบบใครพูดอะไรกันแน่ แล้วก็ตรงซ้ายบนนะครับมันมีเป็นเหมือนย้อนความไหนลองไปดูหน่อย บทนำ ปีศักดิ์สิทธิ์ที่ 2023 เดือนธันวาคมวันที่ 4 อากาศแจ่มใส ถ้าเป็นเงินแล้วก็จะเท่าไหร่ก็มี และฉันก็ตัดสินใจที่จะเริ่มงานอดิเรกของตัวเอง อันนี้แล้วก็อันถัดไปเลี้ยงดูพุยเคียวไม่สำเร็จ อ๋อแล้วก็ดูเหมือนกรอบคำพูดอะครับถ้าเกิดเป็นเราพูดมันจะไม่ใช่กรอบแบบนี้เนาะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นกรอบแบบอันที่ผู้ชายพูด นี่ฉันคิดขึ้นมาเนี่ยนะ ว่าผูปี๊บเคียวเนี่ยมันเป็นเรื่องในแฟนตาซี มันไม่ใช่อะไรที่ควรจะมุ่งหน้าไปหาอย่างจริงจังไม่ใช่เหรอ อันนี้ครับเนี่ยครับมันเป็นกรอบแบบมีด้านในเว้นว่างไว้อะเนาะอันนี้น่าจะเป็นคำพูดของฝ่ายผู้หญิงซึ่งก็เป็นตัวเรา มันไม่ใช่ผูปี๊บเคียวหรอกนะมันเป็นพุยเคียวต่างหาก มันก็เหมือนกันแหละนะ มันไม่ใช่นะ ตรงไหนกันเนี่ย แล้วก็ตัวหนังสืออย่างอื่นที่ไม่ใช่กรอบคำพูดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ตัวเอกหญิงทั้งหมดหรือเปล่านะ มันไปไม่ถึงขั้นเป็นพุยเคียวที่เราวาดฝันไว้เลยนะ ก็คืออันนี้เป็นแบบครึ่งๆกลางๆก็พอได้แหละแต่มันยังไม่แบบสมบูรณ์แบบอะ แล้วก็ไปเวอร์ชั่นที่เลี้ยงดูล้มเหลวเมื่อกี้คือไม่สำเร็จเนาะ นี่ก็ว่าพักนี้การกระทำมันน่าสงสัยจังเลยนะ เลี้ยงดูผิดพลาดแล้วหรือเปล่านะปึ้ง ฉัน เอ๊ะอะไรเนี่ย จะเป็นผุยเขียว เส้นเลือดมันผุดที่ตาเลยนะ เราไปผิดพลาดตรงไหนกันนะวงเล็บขำ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้แคร์ขนาดนั้น และอันนี้คือเหมือนบ้าไปเลยครับฉันจะกลายเป็นผุยเคียวแล้วก็เหมือนแบบถูกจับเนาะ คือเหมือนเพี้ยนไปเลยแบบนี้คือทำอะไรลงไปอ่ะทำอะไรกับพ่อหนุ่มลงไปอ่ะแล้วก็อันที่สี่อันนี้เลี้ยงดูสำเร็จเนาะไป จังหวะที่วันเวลาผ่านไปได้สักพักหลังจากที่ได้พบกับเขา ผมรู้ตัวขึ้นมาแล้วครับ พอผ่านการฝึกพิเศษกับคุณแล้วค่านิยมของชีวิตมันก็เปลี่ยนไปครับ ผมเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ทั้งความสุขทั้งสุขภาพของส่วนใหญ่เนี่ยมันซื้อได้ด้วยเงินแท้ๆถ้าอย่างนั้น ของที่ผมไม่ได้มาเนี่ยมันมากเกินไปก็เพราะว่ามันไม่มีเงินผมเคยคิดแบบนั้นน่ะ แต่ว่าของที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน มันมีมากมายยิ่งกว่าที่คิดสินะครับ อย่างความบริสุทธิ์เหรอ แหมอย่าพูดจาล้อเล่นสิครับวงเล็บหัวเราะ ความสุขนี่มันอะไรกันนะ คนเราเนี่ยจะมีความสุขได้หรือเปล่าเธอคิดไหมว่ามันกำหนดไว้แล้วตั้งแต่วินาทีที่เกิดมานะ พูดในความหมายกว้างๆแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าความสุขเล็กๆในที่ที่มันไม่มีอะไรเลยผมอยากจะให้ความสำคัญกับมันครับ ฉันอยากจะเห็นใบหน้านี้ ฉันเลี้ยงดูเขาขึ้นมา ตั้งแต่ได้พบกับฉันผ่านการฝึกพิเศษคงจะมีหลายส่วนที่บิดเบี้ยวไป แต่ว่าเขาเนี่ยในตอนนี้กำลังเปล่งประกายอยู่ ร่างนั้นน่ะมันคือผุยเคียวที่ฉันวาดฝัน เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้นนะครับ เงินนี่มันไปเอามาจากไหนกันเหรอครับ เงียบเลย เธอเองก็คงรู้ตัวแล้วงั้นสินะ ก็พอที่จะรู้นะครับ เงินนี่มันไม่ใช่ของที่ได้มาด้วยวิธีดีๆ ฉันเคยคิดว่าขอแค่มีเงินก็พอ แต่ว่านะ ดีจังที่ฉันได้เจอกับเธอน่ะ ขอบคุณนะที่ทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง สิ่งที่ฉันอยากจะเห็นน่ะ สิ่งที่ฉันต้องการน่ะ สิ่งที่ฉันไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ได้มาน่ะ มันคือประกายที่กำลังเปล่งออกมาจากเธอในตอนนี้ ฉันจะต้องบอกลากับเธอ ขอบคุณนะลาก่อนผุยเคียวของฉัน ก็คือเหมือนตัวเอกเนี่ยมีความฝันอยากจะเป็น Puikyua อยากจะเปล่งประกายแต่ว่าทำไม่ได้ก็เลยพยายามไปหาเงินมาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง เพื่อที่จะทำให้พ่อหนุ่มคนนี้กลายเป็น Puikyua สาวน้อยเวทมนต์ที่ตัวเองอยากจะเป็นในอดีต แล้วเหมือนตัวพ่อหนุ่มคนนี้ก็เข้าใจแต่ว่าก็ไม่ได้ถามอะไรมากหรือเปล่านะ แล้วก็ มันน่าจะครบฉากจบแล้วนี่ครับแต่ว่ามันมีอีกอันน่ะ อันล่างสุด แผนการเลี้ยงดู Puikyua วงเล็บ ตอนต้น เป็นบทแถมหรือเปล่านะ ตอนเด็กๆร่างนั้นที่ฉายอยู่ในโทรทัศน์ มันทั้งน่ารักเจิดจ้าอ่อนโยน และของพวกเธอที่ทำให้ทุกคนรู้สึกร่าเริงขึ้นมา ฉันตอนที่ยังเด็กน่ะหลงไหลในสิ่งนั้น พอเวลาผ่านไปฉันก็ได้กลายเป็นผู้ใหญ่ แล้วปลายทางที่ฉันไปถึงน่ะมันไม่ใช่โลกที่สดใสเหมือนอย่างที่พวกเธออยู่ ตรงกันข้ามกันเลยต่างหาก ก็เรียกว่าอาชญากรละมั้ง แต่แย่งชิงมามันก็เป็นเรื่องธรรมดาจะทำร้ายก็เป็นเรื่องธรรมดาจะหลอกลวงมันก็เป็นเรื่องธรรมดา การทำแบบนั้นมันถูกต้องตามหลักมากที่สุด แล้วก็หัวเราะเยาะคนที่ทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้ได้อย่างชาญฉลาดเนี่ยจะอ่อนโยนไม่ได้ ความน่ารักความสว่างไสวความอ่อนโยน ของแบบนั้นน่ะถ้าเกิดตีความในแง่ร้ายแล้วมันเป็นเพียงแค่ความอ่อนหัด คำว่าหลอกเด็กเนี่ยมันคงจะเหมาะสมที่สุดแล้ว แต่มันก็เหมาะสมสำหรับเด็กมันก็เป็นเรื่องธรรมดาน่ะนะ ตอนนี้ฉันเนี่ยไม่ได้ยากจนเหมือนในตอนนั้นแล้ว ถ้าเป็นเงินแล้วก็จะเท่าไหร่ก็มี ไม่ว่าอะไรก็ทำได้ไม่ว่าอะไรก็ทำมาแล้ว ฉันทำเรื่องสนุกเท่าที่ตัวเองนึกออกไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันถึงไม่รู้สึกว่าได้รับการเติมเต็ม ฉันรู้ตัว ว่าป่านนี้มันสายไปแล้ว สิ่งที่ทำให้เป็นจริงไม่ได้เมื่อตอนนั้นเนี่ยจะเป็นจริงไม่ได้ เพราะอย่างนั้นนั่นสินะ ถ้าเกิดทำกับคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวเองมันจะสนุกมากขึ้นหรือเปล่านะ ฉันก็เลยตัดสินใจจะทำสิ่งที่เรียกว่าเสี่ยเลี้ยงที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ โอ้ มัมมี่ ก็คือเหมือนไปจ้างเด็กหนุ่มมาแล้วก็ ทำให้เป็นอย่างที่ตัวเองชอบพยายามทำให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าแบบเป็นอาชญากรเนาะเมื่อยังไงก็ทำให้เป็นจริงไม่ได้แน่ก็เลยเหมือนแบบ จ้างด้วยเงินน่ะมาเป็นสาวน้อยเวทมนต์ให้ฉันทีแล้วก็เหมือนแบบล้างสมองด้วยคำพูดนู่นนี่อะไรหลายๆอย่างเปนู่นเปนี่ให้เพราะตัวเองสกปรกไปแล้วพองั้นก็ให้คนที่แบบยังไม่ได้สกปรกอ่ะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ซะ เป็นสี่เลี้ยงงั้นเหรอค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะ แต่ว่านะคนที่จะตอบรับให้มีเสี่ยเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีดวงตาเหมือนกับฉันในสมัยที่อายุน้อยกว่านี้เล็กน้อย เลือกคนผิดหรือเปล่านะ มันก็รู้สึกใกล้ชิดขึ้นมาหน่อยๆอยู่หรอกนะอ๋อก็คือดวงตาที่อายุน้อยมากกว่าตัวเองตอนนี้หน่อยๆอะครับไม่ใช่ตอนที่หลงไหลในสาวน้อยเวทมนต์เนาะแต่ว่าเป็นดวงตาของอาชญากรอะที่แบบหวังเงินง่ายๆอะ เพราะอย่างนั้นก็เลยแบบให้เงินไปก็เอาไปใช้กับผู้หญิงเอาไปใช้กับยาจนแบบใช้การไม่ได้อะอย่างนี้นี่เอง ถึงจะให้เงินไปก็เอาไปใช้กับผู้หญิงหรือไม่ก็ยาพอใช้การไม่ได้แล้วก็ bye bye ตรงนั้น การที่เป็นอะไรแบบนั้นน่ะมันก็ตอบสนองต่อความรู้สึกที่อยากจะทำร้ายแล้วมันก็สนุกดีน่ะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของที่ฉันต้องการ หากเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามีใครที่จะทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงได้แทนฉันแล้วก็ ฉันจะเลิกทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะ ฉันคิดแบบนั้นขึ้นมาบ้างเป็นครั้งคราว ยังไงก็เป็นเงินที่ได้มาด้วยวิธีที่ไม่ถูกด้วยสิ ฉันคาดหวังไร้สาระแบบนั้น แล้ววันนี้เองก็ออกไปที่เมืองตั้งใจหาคนหน้าใหม่ แล้วก็เจอ เข้าใจแล้ว แล้วสุดท้ายก็มาเจอกับคนคนนี้เนาะที่แบบตรงกับอุดมคติของตัวเองอะ่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะเลี้ยงให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่แบบตัวเองชอบให้ได้เลย ซึ่งจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของเราว่าจะแบบส่งให้เป็นหัวใจสีฟ้าหรือว่าหัวใจสีแดง แล้วสุดท้าย สิ่งที่ได้มานั้นช่างคุ้มค่าเหลือเกิน อันนี้คือเหมือนแบบเริ่มฝึกเนาะกำลังแบบ <laughs> มันขึ้นว่ากำลังเตรียมตัวเนี่ยเนาะแล้วก็ค่อยๆผ่านขั้นตอนไปจนสำเร็จกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์อย่างที่ต้องการ แต่ในกรณีที่ล้มเหลวก็แบบกลายเป็นอะไรไปเลยก็ไม่รู้อะเนาะแต่มันก็เท่ดีอะนะแบบเนี้ยมันก็เท่ดีอะนะ มันก็ไม่เลวนะแต่อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับอันนี้แหละครับ <laughs> ขอแสดงความยินดีกับตัวเองด้วยละกันที่ความฝันของเธอเป็นจริงแต่ว่าแบบด้วยเพราะว่าตัวเองแบบกลายเป็นอาชญากรไปอะเนาะก็เลยแบบเงินเหลือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วก็เอาไปเลี้ยงดูสาวน้อยเวทมนต์ทำให้ความฝันของตัวเองได้กลายเป็นจริงซะจะว่ายังไงดีอย่างน้อยความฝันเขาก็เป็นจริงอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ dark ไปซะทั้งหมด แต่ก็ตัวเอกถึงจะทำแบบนี้ไปก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะเลิกเป็นอาชญากรหรือเปล่าอะครับเพราะเหมือนแบบเป็นการใช้เงินเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเสร็จแล้วแล้วยังไงต่ออะ เพราะว่าตัวพระเอกได้กลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ไปแล้ว ถ้าเกิดเป็นสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็ต้องเป็นการปราบความชั่วร้าย ซึ่งก็คือตัวเอกหรือเปล่าครับ หมายความสุดท้าย ตัวเอกก็จะจ่ายเงินเพื่อสนับสนุนการเป็นสาวน้อยเวทมนต์ให้กับพระเอกเนี่ยเพื่อที่จะมาปราบตัวเองเหรอเฮ้ยมันฟังดูเป็นพล็อตที่มีอะไรลึกซึ้งเหมือนกันนะ คือตอนแรกมันไม่รู้ context ของเกมเลยเนาะมันไม่รู้ว่าแบบใครพูดเอ๊ะมันมี setting ว่าอะไรยังไงตัวเอกเป็นใครพระเอกมาจากไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบงงๆเนาะแต่ว่าพอมาสรุปแล้วหลังจากที่เล่นจบไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเนาะ เอาละครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณชาวของฝาก ที่สมัคร Membership เข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้ อย่าลืมของฝากครับ บาย